จริงๆแล้วคือเอาว่ามันคงตอบโจทย์กับทุกๆเพศแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันเนี้ยทิปเรนโบว์เนี่ยครับทางทิพยประกันภัยเขาก็เล็งเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญกับกลุ่ม LGBT มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันก็ทำคือเขาเห็นถึงปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ เขาก็เลยอยากจะสร้าง แคมเปญนี้ขึ้นมาเพื่อ รักษา สิทธิประโยชน์ให้กับ LGBTQ+ อะไรเงี้ยครับแล้วเอาก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ดีนะเพราะว่าการที่เราแบบโอเคการที่เรามีคู่ชีวิตอะไรเงี้ยที่เป็นคู่ชายชายหญิงหญิงอะไรเงี้ยครับคือบางทีเราใช้เวลาคบกันมาสักระยะหนึ่งนานๆอะไรเงี้ยแล้วเราสุดท้ายแล้วบางทีเราก็แบบเราอยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนอยู่กันเป็นเหมือนคู่ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็พอคนใดคนหนึ่งจากกันไปสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเคยสร้างกันมาอะไรเงี้ยมันก็ยังได้รับผลประโยชน์ให้กันและกันอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่ามันก็ตอบโจทย์กับ partner
ใช่มันตอบโจทย์กับจริงๆแล้วมันตอบโจทย์กับกลุ่ม LGBTQ+ เนี่ย เยอะมาก แต่ว่ากับทุกๆเพศก็สามารถ ร่วมโครงการร่วมแคมเปญนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เข้าเรื่องเราเลยนะ
เข้าเรื่องไวจังเลย
ฝากก่อนฝากพยายามฝากติดตามได้อะไรยังไง
ครับ พี่ติ พี่ติอะไรครับ
ฝากว่าถ้าคนสนใจต้องไปทำอะไรยังไง
อ๋อก็จริงๆแล้วอยากให้ติดต่อให้ติดตามดูในทิพยประกันภัยครับ แล้วก็ สำหรับแคมเปญของทิปเรนโบว์อะไรเงี้ยครับ ก็คือเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างให้กับทุกๆเพศอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
พี่ออฟก็สดใสจังเลยค่ะ
ก็เป็นธรรมดา
เหมือนเมื่อกี้เพลงที่เลือกมาก็ไม่มีเพลงอกหักเลย
มันก็มีเพลงอยู่อกหักไง
ตรงไหน
เอาเหรอ
ตรงไหนมีแต่เพลงรัก
จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจไง
อ้าวก็รักเขาไง
อ๋อก็จริงเออก็จริงแหละ
กับคนนี้ไปเจออะไรกันยังไงลูก
ยังไงคะ
ก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งครับก็ประมาณ2เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือด้วยความที่เขาเป็นชาวต่างชาติเขาจะค่อนข้างแบบว่า เหมือนเวลาเขาชอบแสดงออกทางความรักแล้วมันก็เอาว่าคงเหมาะกับตัวเราเองอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราเป็นคนชอบแสดงออกทางความรักอยู่แล้วมันก็เลยมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนคนที่มาตรงจริตกันมั้งอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เพื่อนแนะนำหรือว่ายังไงคะพี่ออฟ
เออเจอเองคือจริงๆแล้วเขามาทำ research เพื่อจบ master ของเขาอะไรเงี้ยครับเออแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกันพอดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เจอกันหลังที่เขา quarantine เสร็จอะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันไม่มีอะไร
มันกิ๊กกันตรงไหนอ่ะ
มันคลิกตรงไหน พี่ออฟ
คือมันเป็นเหมือนบางทีเราจะรู้สึกว่าเรามีเคมีบางอย่าง ในหัวเราอะที่แบบเวลาเราเจอกันแล้วมันจะมีความ spark อะเอออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เราก็เลยได้มีโอกาสคุยกันก็เริ่มจีบกันไปจีบกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใครจีบก่อนคะ
อันนี้เป็นสายฝอครั้งแรกเลยป่ะหรือว่า
จริงๆเราเคยมีคุยกับแบบฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นมีแขกเป็นฝรั่งบ้าง
ค่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่ถึงสัญชาติแขกหรือว่าไงนะ
ไม่เขาเป็นชาวอเมริกัน
อ๋อ
ค่ะ
อเมริกันใช่ครับ
คือเรียกว่าไม่ยากในการที่เราจะเปิดใจอีกครั้ง
คือไม่ยากเพราะว่าเอาจริงๆแล้วจนแฟนเก่าว่าเปิดใจคบกับแฟนมีแฟนไปหมดละ
โอ้โอ้
เอาว่าคราวนี้เราก็ถึงคราวของเราที่แบบเอาว่าใช้เวลาในการที่แบบว่าทิ้งช่วงในการที่เราจะเริ่มเดทกับใครอะไรเงี้ยก็มาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ปีกว่าๆเอาก็ว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละแล้วก็รวมถึงอาการคันของเรามันก็เริ่มมาแล้วไงเข้าใจไหมอะไรอย่างนั้น
อะไรในตัวเขา
คือเอาว่าด้วยความที่เป็นฝรั่งครับมันก็เลยมีความแบบฝรั่งเขาจะมีความโรแมนติกแล้วก็มีความธรรมชาติอ่ะเออเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเขาไม่อยากทำอะไรเขาก็บอกเราตรงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราสบายใจเวลาเราอยู่หรือว่าเราใช้เวลากับเขาอะไรเงี้ยคือก็ล่าสุดเราก็ถามว่าแบบเอาก็ถามเขาว่าอันนี้ตอนนี้เรากำลังแบบอยู่ในแบบความสัมพันธ์แบบไหนแล้วเขาบอกอ๋อเราก็เดทกันไงแล้วก็คือเราเป็นแบบเราเป็นคู่เดทกันอะไรเงี้ยคือแบบเขาก็อยากจะแบบทำความรู้จักกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยโอเคค่ะ
ก็คือเขาก็ชัดเจน
เขาทราบไหมคะว่าพี่ออฟ
เขาก็ชัดเจนแล้วเราก็ชัดเจนเขาก็ทราบเพราะว่าเราตัวเราเองเราบอกเขาว่าเราก็โชว์ผลงานของเราอะไรเงี้ยเราอยากให้เขารู้ว่าเราทำงานตรงนี้เวลาแบบเวลาเขามาเดินกับเราหรือไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคนจับจ้องมีคนมองอยู่แล้วเขาจะโอเคไหมเขาแบบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าก็ลองดูเพราะว่าเขาก็ชอบเรามากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็ทำไงไม่ได้อะค่ะ
ตอนเขาบอกว่าชอบเรามากๆเรารู้สึกไงตอนนั้น
บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะเราบอกเราชอบเขาตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> คือไม่หรอกด้วยความที่เขาพอคือเราเป็นคนชอบฝรั่งอยู่แล้วคือเราแบบมีเอาว่ามีสเปคไว้ฝรั่งแต่ว่าส่วนใหญ่เราไม่ใช่สเปคของฝรั่งไงเข้าใจป่ะเราชอบฝรั่งแต่ฝรั่งไม่ค่อยชอบคนที่เป็น type อย่างเราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบพอเราได้มีโอกาสเจอคนที่เป็นสเปคเราจริงๆเราก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยตายแล้วมันแบบ มันจะต้องคว้าไว้ให้ได้อะไรเงี้ยเออ
พี่ออฟแล้วอย่างนี้ระยะเวลาที่เขาอยู่เมืองไทยล่ะ
เขาอยู่ไงนะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะ กลับ หลังจากเขาทำเสร็จอะไรเงี้ยก็น่าจะ October ก็คือตุลาครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่า maybe longer ก็คือแบบว่าเออถ้าเกิดว่าเจอแบบดีอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่นานกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลยไหม
ใช่เป็นของขวัญวันเกิดเลยครับก็คือ เราก็ได้มีเอออะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ได้ถึงว่าเราก็ได้แบบว่าเขาก็เป็นของขวัญวันเกิดให้เราอะไรเงี้ยในปีนี้
อะไรอ่ะ มึงเขียนข่าวไม่ได้ เออยาหญิงแซวบอกว่าไม่คิดจะลงรูปเดี่ยวมั้งเลยเหรอ
มันตลอดแล้วมันส่งมาหาออฟส่วนตัวด้วยจ้าย่าเนี่ยแล้วคือสัมภาษณ์ก่อนที่กูจะสัมภาษณ์อีก
เขาเมามาเต็มที่แล้ว
เออใช่ก็จริงๆแล้วคือเราเองจริงๆตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าแบบตอนแรกเราก็ยังไม่ชัวร์แต่พอได้มีโอกาสคุยกันได้เจอกันโอเคเราคุยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็เริ่มว่าต่างคนต่างก็รู้สึกมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วคนก็คอยสมน้ำหน้าอยู่เหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ออฟเองก็เป็นคนแบบเปิดตัวค่อนข้างแรงแต่ว่าตัวออฟเองก็มองว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วการที่เราแสดงออกทางความรักมันก็เป็น เรื่องที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆออฟยังมีความกลัวการเปิดตัวเรื่องความรักของเรา
อ๋อไม่กลัวค่ะ แต่ว่าคือแค่
ไม่คิดเลยเหรอคะลูก
ตอบเร็วมากเลย
ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าอย่างสุดท้ายแล้วอย่างที่เขาบอกแหละครับว่าสุดท้ายแล้วคนก็จะแบบ เหมือนบางทีก็จะอาจจะมีอารมณ์แบบหมั่นไส้บ้างอะไรเงี้ยแบบเปิดตัวดูก็จะคอยดูนะอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นก็ คือเอาไม่ซีเรียสอะคือเอาแค่รู้สึกว่าทุกวันนี้ถ้าเรามีความสุขเราอยากทำอะไรเราทำแล้วก็อนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้อยู่แล้วหรือเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้อยู่แล้วว่าเราจะอยู่หรือว่าคบกับเขาได้ไปอีกนานเท่าไหร่หรือว่าเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดว่าณขณะที่เราคุยกันคบกันเรามีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่าฝรั่งเองเขาก็รู้สึกอย่างนั้นอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตุลาแล้วคือพี่ออฟก็ไม่ได้มองต่อว่ามันจะยังไง
ก็คือถ้าเกิดว่าปัจจุบันเราทำดีอ่ะ
ต่อไป
แล้วคือฝรั่งอะครับเขาจะมีความแบบ เขาจะใช้ความรู้สึกอะนำทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาว่ารอดูไปเรื่อยๆดีกว่า
แต่พี่ออฟกลัวไหมแบบระยะทางความไกลกันอะไรเงี้ย
คิดเผื่อไหมคะว่าแบบมันวันหนึ่งที่ต้องไกลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเราเคยมีแบบความสัมพันธ์แบบนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเคยมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบระยะทางที่มันไกลๆกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มันเลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเราก็เข้าใจอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึงคือว่าปัจจุบันนี้เราสามารถบินไปบินมาได้อะไรเงี้ยคือหลังจากที่โควิดจบอะไรเงี้ยครับ
พี่ตีบอกว่าให้เขาปลดล็อกไอจี
จะตามไปดูดลูก
ไม่ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ล็อกแต่ว่าเราไม่แค่ไม่ได้แท็กเพราะเขาเราคิดเราไม่อยากให้แบบอะไรอย่างนั้น
แล้วรูปดีกรีความหวานจะเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
ถามชื่อ
โอ้ถ้าหวานถ้ามากกว่านี้ก็คือต้องมีการสอดใส่นะคะ <laughs> ต้องเป็นรูปการสอดใส่
เรียกว่าเป็นคนคลั่งรักเลยไหมคะตอนนี้
เออ ก็ถ้าสำหรับเอาว่า มันก็เป็นมุมที่แบบเรา มันทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมุมที่เรามีความสุขใช่
เอ๊ยยังไง
อันนี้คือถามหรือด่า
ประโยคบอกเรา
เออเออประโยคเบาๆเนาะก็จริงๆก็คือเอาจริงๆก็ขอบคุณมากๆนะที่แบบที่ให้ความสนใจในตรงนี้อะไรเงี้ยคือเราก็อยากพยายามทำให้มันเป็นแบบปกติที่สุดอะไรเงี้ยครับคือเราก็อยากทำให้เป็นเหมือนแบบ เราเป็นแฟนกับคนธรรมดาทั่วไปเป็นคู่ธรรมดาที่เวลาเขาไปไหนกับแฟนแล้วเขาก็ลงเขาก็อยากมีความสุข อยากจะเก็บเป็น memory ในความทรงจำหนึ่งอะไรเงี้ย
เขาเข้าใจงานเรามากแค่ไหนเพราะว่างานเราแต่ละงานมันค่อนข้างสูง
ก็คือ <laughs> เขาก็เข้าใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วฝรั่งค่อนข้างเปิดกว้างแล้วเขาก็คือค่อนข้างแบบ ค่อนข้างคือเราโชว์งานให้เขาเราเคยพาเขาไปดูเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเขาก็ เห็นว่าเราเก่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือแบบฝรั่งเขาจะชอบคนที่แบบเก่งดูแลตัวเองได้แล้วก็แบบจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ยกับความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เขาห่วงความเป็นส่วนตัวไหมพี่ออฟเวลาห่วงความเป็นส่วนตัวไหมฮะเวลาแบบ
จ๋า ไม่นะเพราะว่าเวลาไปไหนอะไรเงี้ยคือมัน คือเวลาสมมติบางทีเราเดินอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็จะรีบเดินมากอดมาจับอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็คงห่วงแหละเขา ก็ว่าเขาเออเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเงี้ย เออเขาก็
อันนี้บอกเราใช่ไหม
อันนี้อวดนะคะอันนี้อวด อันนี้อวดอะ
เอออ่ะอันนี้ก็บอกชื่ออะไรได้ไหมคะอายุห่างกันไหมอะไรยังไง
เอาจัสตินเขาชื่อจัสตินครับชื่อจัสติน
เป็นรุ่นพี่หรือว่า
เขาเด็กกว่าดิโห เขาเด็กกว่า
อ๋อ
3 ปี3 ปีครับ3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเค